พอนี้ก็แอบเขินนิดนึงค่ะ
ดู ได้อยู่นะอร่อยใช่ไหม
ดูดีนะดูคูลนะจ๊ะ
Good noon ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้ว ก็คือรอเพื่อนเลิกงาน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน ก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถสองแถวเข้าไปในซอย ตอนนี้พลอยอยู่ตรงซอยเซนต์หลุยส์สามนะคะ ก็นั่งรถสองแถวเข้าไปข้างใน มันจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันดูนะคะ ว่าพลอยจะไปกินอะไรกันวันนี้ ที่มาทานนะคะ เป็นร้านข้าวขาหมูค่ะ อยู่ซอยเซนต์หลุยส์นะคะ ก็เมนูที่สั่งก็คือเป็นเนื้อล้วนสองจานเลย แล้วก็มีแกงจืดสาหร่ายค่ะ ไปกินแล้วนะ นี่นะคะ ได้อยู่นะอร่อยใช่ไหม ต้องกินกับกระเทียมด้วย อืม เนื้อเยอะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะพลอยถึง K Village เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มากับน้องจิ๋วสองตัวนี้นะคะสนมากเดี๋ยวพลอยไปเอารถเข็นก่อนแล้วก็คือจะมารับเด็กๆไปค่ะเอ้ยก่อนจะไปต้องใส่แมสก่อน โอเค let's go ล็อกรถแล้วเนาะ ยังไม่ได้แกะ <laughs> ไปค่ะ พาน้องๆมาเดินเล่นนะคะ เห็นแล้วสองตัว นะ enjoy อันนี้ก็คือช้อปปิ้งของวิลล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหมาเจจี้จีจี้เจแปนเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว อันนี้คุณแม่เขาก็ซื้อ ของกินกลับบ้านด้วย กำลังกลับแล้วนะคะทุกคนฝนตกด้วยแหละ ก็เมื่อกี้ก็ไม่มีร่มใดๆ ก็วิ่งผ่าฝนกันมาดูที่มอมแมมเลย เจแปนมอมแมมปะคะ ฮัลโหลทุกคนค่ะตอนนี้นะคะพออยู่ที่พารากอนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ น่าสนุกมากเลยทีเดียวก็คือมีนัดทำทรีทเมนต์อะไรเดี๋ยวพลอยจะบอกอีกทีหนึ่งตอน สิบโมงสิบห้า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบหก ซึ่งห้างก็ยังไม่เปิดนะคะ สิบโมงประตูของเขาถึงจะเปิด ทีนี้ก็เลยนั่งรอนั่งเล่นอยู่ในรถ อันนี้ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนจะได้แบบเออไม่เพิ่มสารพิษในท้องถนน บรรยากาศตอนเช้าก็จะเงียบๆโอ้ยนี่น่ารักอ่ะชาม ถึงแล้วค่ะ Apex มาทำที่เนี่ยแหละ ทำทรีทเมนต์เสร็จก็ไปช้อปปิ้งฝั่งสยามนะคะ ซื้อ Eve and Boy มาเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ฮัลโหลทุกคนพลอยถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ทรีทเมนต์วันนี้ที่พลอยไปทำนะคะ ก็คือการเลเซอร์ขนน้องสาวนั่นเอง ก่อนจะถึง feeling ว่าเป็นยังไงพลอยขอเล่ารายละเอียดก่อนเนาะก็สถานที่ที่พลอยไปทำก็คือ Apex ค่ะ แล้วก็ราคาที่พลอยทำอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เป็นราคาทดลอง whole bikini นะคะ ก่อนอื่นเลย เมื่อเราไปถึงเราก็แบบเขียนเขียนรายละเอียดใช่ไหมคะกรอกข้อมูลของเราลงไป แล้วก็คือเขาก็จะพาไปที่ห้องให้เราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร ถ้าเกิดใครใส่เดรสมาก็จะง่ายหน่อยก็แค่ถลกกระโปรงขึ้นเนาะ ถ้าเกิดใครใส่กางกงกางเกงเนี่ยก็คือแอบมีการเปลี่ยนนิดนึงเนาะ พอเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเสร็จเขาก็จะให้เรานอนบนเตียง ซึ่งพลอยไม่สามารถถ่ายบรรยากาศตอนทำมาได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะไปเป็น private นิดนึง ก็ตอนที่ทำก็คือพลอยก็จะมองไม่เห็นนะ คือเขาก็จะปิดตาโดยการที่เอาแบบทิชชู่มาแปะตาเรา แล้วเขาก็จะปิดไอตัวแว่นตา Laser อะนึกออกใช่ไหม ก็พอปิดไปพลอยก็จะแบบมองอะไรไม่เห็นแล้ว ทีนี้ต่อมาเขาอะก็จะแบบให้อาขาเราอะกางออกใช่ไหม <laughs> พอนี้ก็แอบเขินนิดนึงขากางออก แล้วคือเขาก็จะแบบเริ่มโกน โกนโดยการใช้มีดโกน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆทุกคนนะคะ ห้ามทำอะไรกับขนน้องสาวโดยเด็ดขาด เป็นระยะเวลาขั้นต่ำหนึ่งเดือนนะ เช่นแบบไปโกนไป wax whatever นะ นึกออกไหม ก็คือห้ามทำอะไรกับเขาเลย แต่ของพลอยอะก็คือทิ้งไว้นานมากก็เลยแบบสามารถทำได้เลย เขาก็แบบจัดการโกนใช่ปะโกนโกนโกน ซึ่งตอนแรกก็ในความรู้สึกคือกลัวว่ามีดโกนจะบาดน้องเราหรือเปล่า ซึ่งเป็นเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถนัดกับมีดโกน ก็เฮ้ยดีมาก พี่เขาโกนดีมากเฮ้ย I love อะก็พอโกนเสร็จใช่ไหม เขาก็จะเริ่มทาเจลเย็น ซึ่งตอนแรกอะเซลล์บอกว่าถ้าเกิดคุณพลอยเคยผ่านการแว็กซ์ขนมาแล้ว ก็ไม่ต้องแปะยาชาก็ได้ ก็แบบเออเออลองเจลเย็นก็ได้ว่าไหนๆก็แบบเคยแว็กซ์ขนมาแล้ว ก็โอเคไม่มียาชาพลอยไม่ได้แปะยาชา เพราะถ้าเกิดแปะยาชามันจะใช้ระยะเวลานานมากกว่านี้ คือแปะยาชาคือจะใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ซึ่งมันนานมากๆ ก็เลยแบบเออไม่ทำก็ได้ จะทำลักษณะให้ดูนะ อันนี้คือน้องเราใช่ไหม <laughs> เขินนิดนึงนะ ก็จะแบบโกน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 ขนให้เรียบร้อย เขาจะเริ่มยิงจากตรงนี้นะคะ ปัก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 ช่วงบริเวณนี้ยิงตรงนี้คือแบบเจ็บมากต้องแบบขอให้เขาแบบเออหยุดได้ไหมคะ คือแบบ oh my god เจ็บมาก แล้วก็คือแบบด้วยความที่เราเจ็บเราก็หัวเราะไปแล้วเราก็เจ็บไปเว้ย แต่มันไม่ได้แบบเจ็บถึงขนาดแบบทนไม่ได้ขนาดนั้นนึกออกไหมพอเริ่มข้างล่างอ่ะเราจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้ว รู้สึกแบบนิ่งมากอ่ะไม่ค่อยเจ็บจนข้างในก็อาจจะมีรู้สึกแบบเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะแบบเล็กๆอ่ะแต่แบบไม่ได้รู้สึกว่าทนไม่ได้ ไม่เหมือนกับช่วงข้างบนข้างบนคือเจ็บแบบชิบหายคือเจ็บมากๆเบ็ดเสร็จสิริรวมแล้วของพลอยใช้เวลา สิบห้า นาที ของพลอยที่ใช้คือเขาใช้ไฟอ่อนเนื่องจากคือพลอยร้องพลอยเจ็บใช่ไหมถ้าเกิดใช้ไฟปกติอาจจะประมาณหนึ่งคอร์สก็จบ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไฟอ่อนระยะเวลามันอาจจะเพิ่มต้องมีแบบคอร์สที่สองอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยคิดว่าถ้าคือพลอยลงคอร์สจริงไปพลอยจะแบบลองซื้อยาชาแล้วก็ให้เขาใช้ไฟปกติเผื่อเราจะได้ไม่ต้องต่อคอร์สสองเนาะนึกออกใช่ไหมอืมมันเปลืองเงินอ่ะมันแพงอ่ะก็ราคาคอร์สเต็มอ่ะคือพลอยจะไม่บอกก็ให้ลองแบบโทรไปปรึกษา Apex เอาเนาะ
ก็มาดูในถุงกันเลยว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่พลอยซื้อมานะคะ ก็จะมีตัวนี้เลย ที่ม้วนผมค่ะของ Createion นะคะ ชื่อรุ่น Element Curl ยี่สิบหก มิลลิเมตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่ เฮ้ ดูดีนะ ดูคูลนะจ๊ะ ซึ่งพลอยอ่ะชอบของ Createion ด้วยแหละ เพราะว่าพลอยก็เคยมี Createion อยู่แล้วเนาะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าอันตัวเก่าที่พลอยใช้อะค่ะ มันเป็นแปรงม้วนผม เนี่ย แปรงม้วนผม <laughs> ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดแบบสภาพดูไม่ค่อยดี เพราะเพิ่งใช้เมื่อเช้า ก็แปรงอย่างเงี้ยเห็นปะซี่เขาที่เป็นแบบเงินเงินข้างในอ่ะ อันนี้คือตัวเป็นแผ่นความร้อน ซึ่งแผ่นความร้อนอ่ะ มันน้อย พอมันโดนผมอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้แบบผมเราเป็นลอนแบบเร็วอะไรขนาดนั้น ถามว่าเป็นลอนไหม เป็น แต่เราต้องแบบโฮมันแบบ <sighs> เป็นนาทีอ่ะ นึกออกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย สิบห้าวิก็สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ พลอยก็เลยแบบตัดสินใจไปซื้อมา และอีกอันนึงที่พลอยซื้อนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะของ L'Oreal นะคะ เป็นตัว Repairing Cream Bath
เป็น hair spa เหมาะสำหรับผมแห้งเสียและอ่อนแอมาก อุดมไปด้วยสารสกัดจากดอกบัว
แต่ anyway ค่ะ เพราะว่าพอไปดูกระทู้ในพันทิปอันนึง เขาทำทดลองว่าเมื่อผมเราอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำทรีทเมนต์กับอันเนี้ยมันจะดีแค่ไหน ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในแบบกลุ่มที่บำรุงผมได้ดี ปิดเกล็ดผมต่างๆ นู่นนี่นั่น แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ใน list ที่ top three อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอยก็เลยแบบโอเคซื้อน้องเข้ามา ซึ่งผมพลอยค่อนข้างจะแห้ง เพราะว่าพลอยกัดผมมาแล้วสามรอบ สองรอบแรกอะค่ะ กัดเพราะทำสีชมพู และอีกรอบนึงอะกัดเพื่อฆ่าสีชมพูออก แล้วก็ไปย้อมเทา ซึ่งตอนเนี้ยก็เป็นแบบเทาๆม่วงๆเห็นปะสวยนะ ถ้าเกิดคนเห็นผมจริงพลอยทุกคนรู้สึกแบบว่า impress กับสีผมอันนี้มาก เหมือนทุกคนไม่ชอบสีผมชมพูพลอยเลยอะอืม แต่ anyway อันนี้ก็คือจะเป็น weekend คร่าวๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการใช้ชีวิตบองบองของพลอยเนาะก็ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะพลอยก็จะแบบพยายามจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ คลิปแบบชิลๆศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย